สวัสดีครับ ผมออมจอมโวแห่งโอลด์แทฟฟอร์ด วันนี้มาพรีวิวเกี่ยวกับเกมที่ผึ้งพิฆาตมาเจอกับแมนยู
วันนี้เตะ
วันพุธ
วันพุธเข้าสู่วันพฤหัสนะครับ เวลาประมาณ
ใช่ ตี 3
แมนยูกับผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด
ใช่
ว่ากันที่กุนซือก่อนเลยครับ
โทมัสแฟรงค์ไร้กาด
อ๋อโทมัสแฟรงค์ กุนซือชาวเดนมาร์กกับ
ราฟ รังนิก
กุนซือชาวเยอรมันนะครับ ทั้งสองมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันยังไงครับระหว่างอาจารย์ใหญ่ผู้เก๋าคร่ำหวอด กับกุนซือใหม่ไฟแรง ที่สร้างชื่อเสียงมาอย่างรวดเร็วในเวทีพรีเมียร์ลีก
กุนซือใหม่ก็ได้ความใจสู้อย่างเดียวเลย แล้วก็ฝีมืออาจจะเป็นรอง แต่ว่าได้ความใจสู้จริงๆ แล้วก็นักเตะก็ทำให้มีความกระหายที่จะอยากชนะ ส่วนราฟ รังนิกก็เอาพูดตรงๆก็ว่าเก่งเก่งกว่า แต่ว่าตอนนักเตะมาลงสนามผู้เล่นเหยาะๆแยะ
แสดงว่าจิตวิทยาในการคุมทีมเนี่ยยังไม่สามารถหล่อรวมแรงใจของแมนยูมาได้นะครับ
ๆใช่ครับ
คงต้องให้เวลาเขาอีกสักพักหนึ่ง
ใช่สั่งสมบารมีก่อน
แล้วพูดถึง ในนัดที่แล้วที่เจอแอสตันวิลล่าสำหรับแมนยูนี่พลาด ในส่วนกองหลังเยอะมาก วันนี้จะ เอาใครลงครับกัปตันจะได้ลงไหมครับ
กัปตันเหรอ อาจจะได้ลงก็ได้นะในเกมนี้ ยืนมาคู่กับวารานในเกมที่แล้ว แบ็กซ้าย ก็ต้องเป็นลุคชอ แบ็กขวาก็เป็นดาโลเหมือนเดิมอะ
ทำไมวาบิสซาก้าไม่ได้ลงครับ
วันบิซาก้าเขาเกมรับหลังๆมันก็เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว ส่วนเกมรุกนี่โอ้โหแทบจะตาบอดกันเลยทีเดียว
แล้วเกมรุกของแมนยูล่ะครับกองกลางกองหน้าโดยเฉพาะกองหน้านะครับที่โรนัลโดไม่ได้ลงมาหลายนัดแล้ว วันนี้จะมีโอกาสได้ลงไหมครับแล้วก็ลูกเกมของกองกลางเนี่ยจะจัดขบวนทัพอย่างไร
มีโอกาสได้ลงครับในเกมนี้โรนัลโดหลังจากพักมาแล้วหลายวัน
แล้ว วันนี้เจอเป็นหน้าคู่ไหมครับโรนัลโดกับคาวานี่
อย่าเลยครับหน้าคูมันดูเหมือนไม่ work เท่าไหร่
คุณต่อสิครับคุณจะให้ผมชงอย่างเดียวได้ไง
อ๋อเหรอ
คุณก็พูดทั้งหมดสิ
แล้วก็จะมีปีกสองข้าง แรชฟอร์ดก็คงไม่ได้ลง เหมือนเดิมในเกมนี้ คงเป็นเอแลงกามาลงฝั่งซ้าย ฝั่งขวาอาจจะเป็นซานโชนะ
แล้วตรงกลางล่ะครับ
ตรงกลางเหรอแม็กโทมิเนก็กลับมาลงคู่กับเฟสแล้วก็กองกลางตัวรุกก็เป็นบรูโน่เหมือนเดิม
ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านนี่โทมัสแฟรงค์ นัดที่แล้ว เหมือนจะดีแต่ก็เจอลิเวอร์พูลสอนบอลไปซะ 3-0 วันนี้เจอแมนยูอริของลิเวอร์พูลถือว่าเป็นการเทียบประจักษ์ยางได้ไหมครับ
ไม่ครับ เพราะว่าเราจะชนะมากกว่า
โอ้โหคุณมั่นใจอย่างนั้นแล้ว
มั่นใจ
โทมัสแฟรงค์ไม่ได้จัดทัพอย่างไรครับตัวที่น่าจับตามองเป็นใครครับ
อีวานโทนี่ครับ เป็นกองหน้า
เขาเก่งไงครับ
ก็เป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่แล้วก็โหม่งได้ดี
ถ้าพูดแล้วสรุปแล้วระหว่าง สองทีมเจ้าบ้านกับผู้มาเยือนผีแดงนี่ ใครจะเป็นผู้คว้าชัยในเกมที่มีความสำคัญ เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนก็ว่าได้นะครับสำหรับการกลับมาของแมนยูหรือการไปต่อของเบรนท์ฟอร์ด ช่วยฟันธงลงสกอร์ครับ
ฟันธงลงสกอร์ เบรนท์ฟอร์ด0แมนยู4
เอางั้นเลยครับขออีกทีครับ
ใช่ ฟันธงลงสกอร์เบรนท์ฟอร์ด4 <laughs> เบรนท์ฟอร์ด0แมนยู4
คุณนี่พูดเป็นลางเลยครับนี่ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ